รทสช.ฟาดจิรัฏฐ์ต้องรู้อะไรควรไม่ควรหลังจะดูบ้านบิ๊กตู่ องคมนตรี โฆษกพรรครวมไทยสร้างชาติฟาดจิรัฏฐ์ ต้องรู้อะไรควรไม่ควรหลังจากเข้าดูบ้านบิ๊กตู่องคมนตรีอาจเป็นเพียงโฆษกกมธ.อย่าคิดจะพูดทุกเรื่องที่จะทำโดยไม่มีมติจาก กมธ.วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม หกสิบเจ็ด นายอัครเดช วงศ์พิทักษ์โรจน์ สสราชบุรี ในฐานะโฆษกพรรครวมไทยสร้างชาติกล่าวถึงกรณีที่นายจิรัฏฐ์ทองสุวรรณ สสฉะเชิงเทราพรรคก้าวไกลที่ได้ให้สัมภาษณ์ ในฐานะโฆษกคณะกรรมาธิการ กมธ.การทหารว่าจะดำเนินการตรวจสอบกระทรวงกลาโหม และกองทัพในประเด็นนต่างๆว่าเป็นเรื่องที่ดีที่กมธ.จะเข้าไปตรวจสอบหน่วยงานต่างๆของรัฐซึ่งตนในฐานะสสก็สนับสนุนให้ไปตรวจสอบหน่วยงานของรัฐทุกหน่วยที่ไม่ใช่เฉพาะกระทรวงกลาโหมแต่การจะไปตรวจสอบอะไรนั้นก็ต้องมีการหารือกันในคณะกมธ.ให้มีมติก่อนไม่ใช่อยากจะต่อ ตรวจสอบอะไรก็ออกมาให้ข่าวซึ่งกรณีนี้ไม่ทราบว่าทางกมธ.ได้มีมติออกมาหรือยังและก็ไม่ทราบว่านายจิรัฏฐ์ใช้อำนาจใดที่จะไปตรวจสอบเพราะการจะทำหน้าที่อะไรนั้นเราจะต้องเข้าใจอำนาจหน้าที่กฎหมายและบทบาทก่อนเพื่อให้เกิดความน่าเชื่อถือและเป็นที่ยอมรับของสังคมและประชาชน นายจิรัฏฐ์ก็ไม่ใช่ประธานกมธ.เป็นเพียงโฆษกก็ควรจะออกมาแถลงแค่มติของกมธ.ไม่ใช่ออกมาแถลงในสิ่งที่ตัวเองอยากจะพูดอยากจะทำนายจิรัฏฐ์จะทำอะไรควรคิดให้มากและรอบคอบเพราะมันจะทำให้กมธ.ไม่มีความน่าเชื่อถือและไม่ได้รับการยอมรับจากสังคมและประชาชนนายอัครเดช กล่าว โฆษกพรรครวมไทยสร้างชาติยังกล่าวต่อถึงกรณีที่นายจิรัฏฐ์จะขอกระทรวงกลาโหมเข้าไปถ่ายทำบ้านพักของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีว่าปัจจุบันตั้งแต่พลเอกประยุทธ์ได้รับโปรดเกล้าเป็นองคมนตรีก็ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองแล้วก็ไม่ควรไปก้าวล่วงท่านซึ่งนายจิรัฏฐ์เป็นถึงสสก็ต้องรู้ว่าใครอยู่ในการเมืองอยู่นอกการเมืองหรืออะไรควรไม่ควรต้องคำนึงถึงความเหมาะสมด้วยควรทำให้ประชาชนเกิดความเชื่อถือเชื่อมั่นเพราะไม่เช่นนั้นก็จะทำให้ตัวสสเสื่อมเสียไปเองและขอแนะนำให้นายจิรัฏฐ์เอาเวลาไปทำเรือ องที่เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนจะดีกว่า